สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องมาชมพระเครื่องพระเหมานะคะ วันนี้นะคะก็มีพระสวยๆนะคะ มาให้เลือกรับชมอีกหลายรายการนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจก็โทรมาสอบถามกันได้ที่เบอร์ 062 นะคะ 664 2241 นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ID Line นะคะ 062 นะคะ 664 2241 เหมือนกันนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกโอนนะคะ แต่สำหรับลูกค้าที่สะดวกโอนนะคะ ก็จะเป็นบริการส่งไปรษณีย์ EMS ฟรีนะคะ พระทุกรายการนะคะ จะเป็นรายการละ 300 บาททุกรายการเลยนะคะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบนะคะ ทักมาได้โทรมาได้เลยนะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะ เราจะรับชมพระรายการที่ 1 กันนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 1 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 2 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 2 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 3 นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 3 นะคะ ต่อไปรายการที่ 4 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 4 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 5 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 5 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 6 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่6นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่7นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่7นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่8นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่8นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่9นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่9นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่10นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่10นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่11นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่11นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่12นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่12นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่13นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่13นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่14นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่14นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่15นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่15นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่16นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่16นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่17นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่17นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่18นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่18นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่19นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่19นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่20นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่20นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่21นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่21นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่22นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่22นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่23นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่23นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่24นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่24นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่25นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่25นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่26นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่26นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่27นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่27นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่28นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่28นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่29นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 29 นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 30 นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 30 นะคะ โอเคกันนะคะ รับชมพระทุกรายการแล้วนะคะของ EP ที่ 313 นะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามก่อนได้ที่เบอร์ 062 นะคะ 664 2241 นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ID Line นะคะ 0626642241 เหมือนกันนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกโอนนะคะ แต่สำหรับลูกค้าที่สะดวกโอนนะคะ จะเป็นบริการส่งไปรษณีย์ EMS ฟรีนะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องมาชมพระเครื่องพระเหมาด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมค่ะ